t&d ฟาร์ม t&d ฟาร์ม ร้องเพลงให้ เอฟ ซี ฟัง โอ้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  t&d ฟาร์ม
ที เอ็น
t&d ฟาร์ม t&d ฟาร์ม โอ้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  t&d ฟาร์ม โอ้โห ไปไหน โอ้ย โอ้แรงมากตอนนี้ลมพัดมา
พรุ่งนี้ต้องเอาถุงมือมา
ตรงนี้ต้องเอาถุงมือมาใช่ โอ้สวัสดีครับสวัสดีประชาชนคนเล่นว่าวทุกคนนะครับวันนี้จะมาทำว่าวตัวที่สองที่กำลังจะทำตอนนี้นะ นี่ก็คือไม้ไผ่ที่เรา เคยใช้ทำว่าวในปีก่อนเนี่ยก็ไปเอามาเนี่ย ก็เหลาแล้วบางส่วนวันนี้ผมจะทำว่าวอะไรเดี๋ยวรอติดตามชมนะก็เตรียมกระดาษไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ นะครับนี่ก็คือร่องรอยการเหลานะครับ ก็จะ ทำว่าว ประมาณนี้นะครับก็ความยาวของปีกก็ประมาณ เมตรสามสิบนะเมตรสามสิบ แล้วก็นี่ลักษณะด้านล่างมันก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าว่าวเราจะออกมาเป็นแบบไหนเนี่ยก็คิด ไปพลางทำไปพลางเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันเลยนะตอนประกอบเสร็จแล้วเนี่ย และตอนนี้นะครับก็ก็ปลูกปีกเรียบร้อยแล้วเนี่ย ปีกข้างนี้ แล้วก็อีกข้างหนึ่ง นี่นะครับ เดี๋ยวจะมัดต่อให้เสร็จเลยนะนี่ทำโครงเนี้ย โครงอาจจะเล็กเกินไปแต่ไม่เป็นไรก็ยังแข็งอยู่ และตอนนี้นะครับว่าวของผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเอาว่าวอะไรอีกแล้วเนี่ย นี่ออกมาแล้วนี่ภาพรวมของว่าวเนี่ย ก็ว่าวขนาดเมตรสี่สิบนะ นี่นะ ลักษณะมันก็ประมาณนี้นี่ก็ขึงเชือกเรียบร้อยแล้วเหลือติดกระดาษอย่างเดียวเนี่ย ไม่รู้จะสวยหรือเปล่า ได้ไปปีกหนึ่งแล้วเนี่ยสวยไหมครับทุกคน แล้วก็นี่กำลัง เตรียมความพร้อมผมไม่รู้จะติดลายอะไรดีเนี่ยผมติดมั่วๆเอาเนี่ยคิดว่ามันน่าจะสวยนะ เหลืองส้มชมพูเขียวเนี่ยแล้วก็จะติดให้ครบเลยเนี่ยเดี๋ยวมาดูตอนที่เสร็จแล้วนะว่ามันจะสวยขนาดไหนเนี่ย อ่านะครับทุกคนพร้อมที่จะไปวางว่าวกันหรือยังตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วผู้ชมพร้อมหรือยัง เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันก่อนนี่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสนูอีสานนะครับ นี่จะใช้กับอันนี้แล้วก็นี่คือว่าวนะที่เราตกแต่งประดับประดากันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปที่สนามนัด เอฟ ซี เอาไว้เหมือนเดิม โอเคเดี๋ยวไปชมกันเลย โอ้มันอะไรกันครับเนี่ยผมกำลังจะไปวางว่าวบอดีนะเมื่อกี้เดินเดินเดินไม่รู้ไม้อะไรตกใส่เนี่ย ขาดเลยต้องกลับมาแปะใหม่เนี่ยโอ้ยังไม่ได้เล่นที ขาดซะแล้ว เดี๋ยวต้องแปะ แปะรอยรั่วตรงนี้ โอ้ไม่สวยเลยมีตำหนิเลยว่าวผมไม่เป็นไรแปะใหม่ก่อน โอ้ลมแรงมากวันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวลองลอง
เดี๋ยววาววาวบัง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแตกแน่ลมแรงวันนี้พอวันไม่มีลมมันไม่มีเลย
แตกแน่ ใช่
พอมีมีเยอะเดี๋ยวเราไปเล่นฝั่งโน้นดีกว่าไอ้ก็เล่นบอล
คือตัว
เออไอ้ก็เล่นก็ก็เล่นบอลฝั่งนี้ เราไปฝั่งโน้น
ว่าวอะไรนั่นแต่
หืม ยังไม่ตั้งชื่อเลย
ที่ที่ ที่ที่นี่มันเหมือนกับหัวใจเลย
หัวใจเออ
หัวใจ
เอาหัวใจไม่ใช่แว่นตาเหมือนไหมแว่นตา เออเหมือนแว่นตาเลยนะเออเก็บเก็บก่อนเก็บก่อนแล้วก็เล่นบอลนี้เราไปเล่นตรงโน้นไป โอเคนะครับสวัสดีสวัสดีผู้ชอบเล่นว่าวทุกคนวันนี้เราก็มาเล่นว่าวนี่มี เอฟ ซี มาเล่นว่าวด้วยปาว่าวมาขึ้นหรือเปล่าเนี่ยตอนนู้น ขึ้นยัง
ยังยัง
ยังไม่ขึ้นเออเดี๋ยวเรามาลองปล่อยว่าว ของเราตัวนี้ เนี่ยว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าเนี่ยตัวนี้เนี่ยเมื่อกี้มันขาดไปนิดนึงโดนอะไรยังไม่ได้ตั้งชื่อนะ อ่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ช่วยตั้งชื่อให้มันหน่อยเนี่ย นี่นะตัวนี้ตอนนี้ก็ ประมาณห้าโมงเย็นแล้ว นี่ก็เล่นบอลฝั่งนู้นเดี๋ยวเราต้องเล่นหลังโกบอลนะ เอ่อเดี๋ยวมาลองสนูว่าว อ่านี่ นี่เราจะใช้สนูว่าววันนี้ อ๋อเสียงดีโอ้สนูอีสานโอ้นี่เด็กใต้ก็เล่นเป็นเนี่ยอย่าไม่ใช่เฉพาะเด็กคนอีสานนะอ๋อว่าวว่าวไปแล้วไปแล้วจับหน่อยจับหน่อย เออเดี๋ยวเรามาปล่อยว่าวกันนะ ว่าจะขึ้นหรือเปล่านี่คือสนูอีสานเนี่ย นี่ผมไม่ได้ทำเองนะผมสั่งมาจากเอ่อสันติเหินฟ้าสักอย่างหนึ่งแหละนะเขาก็ขายว่าวขายสนูว่าวด้วย นี่นะใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะผมสั่งซื้อมา ซื้อหนึ่งก็แถมมาหนึ่งเนี่ยใจดีมากเนี่ย สันติเหินฟ้ารู้สึกว่าเออเนี่ยเขาเป็นเซียนว่าวนะ นี่ก็ดังดีนะครับดังดีเป็นสาย เอ่ พลาสติกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ นี่ก็ก็ทำประมาณนี้นะผมก็ไม้ไม้ก็ ก็ผมเราเองนะ นี่เดี๋ยวเรามาลองกันนะ เออเดี๋ยวให้น้องไหนๆน้องก็มาแล้ว เดี๋ยวจะใส่หัวแป๊บหนึ่ง
ใส่เลย
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปปล่อยว่าวแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมมัดเชือกหน่อย ลมดีวันนี้
เยอะแกเยอะ
ไม่รู้ปีกมันจะหักหรือเปล่าเนี่ย นี่น้องๆ เอฟ ซี จาก t&d ฟาร์ม ออกถือตรงนี้ไปด้วย ใครไปปล่อยเนี่ยวันนี้อ่าโอเค เอาไปเลยไปฝั่งนู้นเลย ไปแล้วนะครับว่าวของเรา มันจะขึ้นหรือเปล่าโอ้โหลมแรงมาก อ่าไปไปหลังโกบอลหลังโกบอล อย่ายุ่งนะ โอเค เออน้องน้องไปแล้วนะ อืม ลมดีวันนี้ โอเค แต่งแต่งให้ตรง เออ ไปแล้วนะครับ โอ้ขึ้นไปแล้ว
ไม่ไม่ได้ยิงอ่ะ
อ๋อลุ้นอะไรลุ้นแล้ว
ลุดลุดลุด
เอาถ่ายหน่อยน้อง เอา โอ้ขึ้นดีมากไปมานี่หน่อย มาถ่ายนี่ให้หน่อยโอ้ขึ้นดีมากนิ่งเลย
เห็นไหมนะคะทุกคน <laughs> นู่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  Apa cik malah สีส้ม Cari. Kecek kok. Ku kecek ramai ni. สูง
เออเห็นไหมเห็นไหม
Lihatlah, boleh.
ไอ้ถ่ายนี่หน่อย
Tak boleh.
เออเป็นไงเป็นไงว่าวผมเนี่ยขึ้นดีไหมเนาะ โอ้โหแน่นอนนี่ถ้าไม่เรียกเซียนว่าวจะให้เรียกอะไรเนี่ย
ทำไมทำไม
โอ้
ไม่ได้ยิงอ่ะนุ
เออทำไมไม่ได้ยินนะ
เอ๊ะอันนี้หัว อืม
โอ้
สูงเจ็ดเจ็ด
ให้น้องจับดูดิ
Berat eh.
โอ้ เอาลองดึงดิ โอ้เป็นไงบ้างเอาถ่ายต่อไป เป็นไงบ้าง
โอ้ หนัก
เอามานี่ โอ้เอาลองดึงดูดิ
Lah, ngagah lah.
ลองถือลองถือดู
Magah lah. โคตรหนัก
เป็นไงบ้าง
โคตรหนัก โอ้ก้า
โคตรหนักเลย
ก้าlah.
โอ้ นู่นนะครับว่าวเรา เห็นหรือเปล่าโน่ แต่เสียดายแอกไม่ดัง อ่าเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ตั้งชื่อให้ว่าอะไรดีเอา ตั้งมา
ตั้งเลยเหรอ
อ่า
ตั้ง
ฮะว่าอะไร
หัวใจ
เออ เอาลองอีกทีนะ เออลองอีกที
บรรยากาศนะครับผม
นี่นะครับบรรยากาศ ดีมากเลยนะครับวันนี้ลมก็แรงนะครับ
บรรยากาศ
นี่นะครับ ว่าวหัวใจของผมนะครับ จับเลย หนึ่งสอง สาม เอาไม่ได้ยิงอีกแล้ว ดูนะครับว่าวของผมขึ้นแล้วนะครับ เห็นไหมนะครับทุกคนเล็กๆนะ สีส้มนะ สีส้ม โอ้
เดี๋ยวปล่อยเอาไว้ ไม่ตกแล้ว
ว้าวนี่โคตรดีเลย
เดี๋ยวปล่อยอีกนิดนึงโอ้ยโอ้ยโคตรเจ็บเลยนะครับ ว่าวแรงมาก เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องปลูกเอาไว้นะ ด้านหลังผมเนี่ยก็จะเป็นว่าว เดี๋ยวเราจะปลูกเอาไว้
นี่ปุ๊บอู้
ก่อน โอ้ขึ้นดีมาก ปลูกไว้ตรงไหนดี เออเดี๋ยวเราจะปลูกไว้เสานี้ดีนะ เอา เออเดี๋ยวเราให้เชือกแค่นี้พอ ไม่ต้องให้เยอะ
ใช่ แต่เดี๋ยวกลับช้าอีก จับเลยบังจับเลยบัง
คนนี้ชื่ออัสรี
โอ้ย <laughs> คนนี้คนนี้ชื่ออับดุลลอฮ์ <laughs> คนนี้ชื่อฮากิม
มาฟังเสียง นี่ลองฟังเสียงมันจะมีเสียง เอาลองดึงดูดิให้น้องดึงดูดิ แข็งขนาดไหน ลองดึงดิ เอาดึงดึง โอ้ลมแรงมากวันนี้ ดูต้นไม้ข้างหลัง ปีกเราจะหักหรือเปล่าเนี่ยว่าวเรา นี่นะครับว่าวนู่น อืมก็เล่นลมดีมากวันนี้ ไหนอ่ะอ๋อนู่น
เสียงนี่ได้ยินไหม
โอ้เสียง เสียงได้ยินเลย อ่าได้ยินไหม เออเสียงได้ยินชัดเจนเลยเนี่ย โอ้นะครับก็ นี่การทำว่าวตัวที่สองของผมเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะ อืมสูตรเนี่ยเดี๋ยวจะสอนให้นะ ช่อง t&d ฟาร์ม ของเราเนี่ยสอนตลอดเลยใครอยากได้ อ่าเดี๋ยวจะทำว่าวตัวที่สามเนี่ยรอลุ้นว่ามันคือว่าวอะไรเนี่ย เนี่ยผมว่าจะซูมเนี่ยซูมไม่ได้ เออ ไหนเอาว่าว โอ้ขึ้นดีมากวันนี้ ผมก็ไม่อยากจะโม้อีกแล้วเนี่ย อืม ใครที่อยากเล่นว่าวเนี่ยก็ชวนมาได้นะหรือว่าบอกกันได้เดี๋ยวไปเล่นที่ไหน ฝั่งนู้นก็ประชาชนคนเล่นบอลนะตรงนี้ก็ประชาชนคนเล่นว่าว อืมอ่านี่ว่าวของน้องด้วย นี่ใครทำให้เนี่ย ใครทำให้เนี่ย
เพื่อน
เพื่อนทำให้โอ้ มันจะขึ้นหรือเปล่าเนี่ยว่าวตัวนี้ เออน่าจะขึ้นนะเอาลองเล่นไหม
ลอง
ลองลองเออลองลอง อืมของเราหนูไม่ตกแล้วหนูของเรา ผมให้เชียงไม่เยอะเออนี่อะไรอย่างนี้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรีโนเวทว่าวนะ เดี๋ยวผมจะบอกนะวิธีการจัดการว่าวเนี่ยถ้าว่าวไม่ขึ้น ด้วยสาเหตุหลายประการลำดับแรกก็คือ หัวมันเบา นะหัวเบาอันดับที่สองก็คือ ชงมันนี่นี่ คันธงเนี่ยมันจะอ่อนเกินหรือแก่เกินก็ไม่ได้มันก็ไม่ขึ้นเหมือนกัน อ่าหรือหนักท้ายเกินก็ไม่ขึ้นเหมือนกันมันต้องพอพอดี นี่น้องก็ทำเองนะ อ่า โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองดู
ฟ้าหก
อืม วันนี้ผมขอพักก่อนวันก่อนไปแข่งบอลอำเภอมานะก็ได้ที่สองมาแพ้จุดโทษ ผมเสียใจมากแต่ไม่เป็นไรคนเรามีแพ้มีชนะ กัน แต่ตอนนี้ว่าวผมชนะแล้วนะ เอ่อ t&d ฟาร์ม อย่าลืมนะนี่มาดู เอฟ ซี สองคนนี้นี่นี่เสื้อประกาศที่แจกไหม อ่าอันนี้ไม่ได้แจกนะเออเสื้อน้องเอง <laughs> เออ คนนี้ชอบไหมหาประกาศด้วยไหมคนนี้ เออเดี๋ยวครั้งหน้าอย่างนี้ดีกว่าอ่า ฮะมันไปยังไงเมื่อกี้ อ๋อ โอ้ฟังเสียงครับ ได้ยินเสียงไหม
ได้ยิน
โอ้เสียงมันแรงมาก นี่ผมไม่กล้าดึงเลยน้องก็ไม่กล้าดึง
เอ๊ะ
เพราะลมมันแรงเกิน
แต่เดียว
ปีกจะหักหรือเปล่า
แต่เดี๋ยวใครจะดึงอ่ะ
เออ อืมตอนนี้คือแบบ โอ้แรงจัดอะครับผมกลัวปีกหักมากตอนนี้ดูดูมันขึ้นดูมันขึ้น โอ้มันพุ่งมันพุ่งสุดยอดมาก
ตอน
นี่
ตอน
ผมคงเล่นไม่นานนะเพราะว่าไม่รู้ว่าพายุลมอะไรทำไมมันแรงเกิน หรือคงต้องเอาลงก่อน นะเดี๋ยวเราเอาลงก่อนดีกว่า มาเทสก่อนวันนี้ แล้วก็ค่อยปรับผมอยากได้ยินเสียงสนูมันแต่ไม่ได้ยิน โอเคเดี๋ยวผมเอาลงก่อนดีกว่านะ วันนี้ผมจะเอาลงแล้วนะครับ โอ้ย แต่มันแรงยังแรงเกินอยู่ เริ่มเบาแล้ว ผมจะเอาลง
เริ่มเบาแล้ว
โอ้มันยังแข็งอยู่
ลมแข็งแรง
อ่าลมแข็งแรงลมเยอะเกินวันนี้ วันนี้ก็มาเทสนะมาเทสก่อน
ที เอ็น ดี
t&d ฟาร์ม t&d ฟาร์ม โอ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  t&d ฟาร์ม นี่ร้องเป็นไหมเพลง t&d ฟาร์ม t&d ฟาร์ม มาร้องเพลงให้ เอฟ ซี ฟัง โอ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  t&d ฟาร์ม
ที เอ็น
t&d ฟาร์ม t&d ฟาร์ม โอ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  t&d ฟาร์ม โอ้โห ไปไหน โอ้ย โอ้แรงมากตอนนี้ลมพัดมา
ตรงนี้ต้องเอาถุงมือมา
ตรงนี้ต้องเอาถุงมือมาใช่ โอ้ น้องกล้าไหม
ไม่
ไม่กล้า <laughs> เออต้องใช้ถุงมือนะขนาดว่าวตัวนี้ก็ไม่เกิน อ่าประมาณ เมตร เมตร เมตรยี่รู้สึกว่า
ที่ว่านี่นะ
แต่ผมสงสัยทำไมสนูมันไม่ดัง
เราบังอาทำไมบัง
หืม หืม
แวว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 
อืมไอ้นู้นมันอีกสายหนึ่ง
อะ
เอาลองดูไม่แรงนะ เออเอา
เออ
แต่ถ้าแรงก็ปล่อยเอาเอาเดี๋ยวให้น้องสามคนนี้ช่วยกันเอาลงให้ได้ จะเอาลงได้หรือเปล่าเอาช่วยกัน ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม โอ้ขึ้นดีมากนี่ว่าวนี้ นี่ช่วยกันสามคนเลยเนี่ย จะถึงมือหรือเปล่า
แน่นอน น่ะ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 
เอา
เออนี่
เอา เอาจะถึงหรือเปล่า เอามาลุ้นกันเอา โอ้โอ้โอ้ยถึงมือโอ้ยถึง โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว โอ้ โอ้ยถุงมือจนได้นะครับนี่ก็มาดูสภาพว่าวนะครับ นี่นะครับว่าว ที่เล่นให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่ถาม เอฟ ซี แล้ว เอฟ ซี บอกว่าว่าวว่าวแว่นตา เออหรือว่าวหัวใจอะไรอย่างหนึ่งอ๋อมันจะบินอีกแล้ว วันนี้ลมดีมาก
ลมแรง
นี่ นะครับก็มาเล่นให้ทุกคนได้ดูวันนี้ น่าจะพอใจนะครับก็เล่นให้ดูเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ใครชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะ ในช่อง
ที เอ็น ดี ฟาร์ม
เออช่อง
ที เอ ดี ฟาร์ม
อา t&d ฟาร์ม โอเคนี่ เอฟ ซี มาเล่นว่าวเนี่ยตัวที่สองถือว่าผ่านนะครับตัวนี้ขึ้นดีมาก เดี๋ยวตัวต่อไปจะลองทำ ว่าวอะไรเดี๋ยวรอรอรอติดตามชมนะครับแต่เสียดายอย่างเดียววันนี้สนูมันไม่ดัง แต่ตอนเล่นเนี่ยเมื่อกี้เล่นดังแต่พอเอาขึ้นมันไม่ดัง อืมไม่รู้ทำไมนะโอเค ไปเราไปลองของน้องดูบ้างอืมนี่ขนาดว่าวตัวเล็กๆเนี่ยถ้าขนาดใหญ่เนี่ยจะขนาดไหนนะครับความแรง โอ้ เออนู่ทำไมดังวะ หรือว่าลมอ่อนๆหรือว่ายังไงนะผมก็ไม่ถนัดเหมือนกันนะสนูอีสาน นี่ น้องก็เล่นดังอยู่